กับ อาซิโร่ไป ผมเรียกมันเนสซีดีกว่าไม่ใช่มันชื่อเนสซีป่ะน่าใช่แหละ มาดิมาดินี่ไงนี่ มา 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 สวัสดีครับนี่ก็อยู่กับช่อง ONCSP นะครับแล้วก็อยู่กับเกม Palworld Part ที่ 2 นะฮะ ตอนนี้บ้านผมก็ นี่นะครับ อัปเกรดไปไกลนะฮะ จาก part แรกนะครับ นี่ก็เป็นบ้านไม้ที่ยังสร้างไม่เสร็จของผมนะฮะ แล้วก็ นี่นะ ระหว่างที่ผมไปฟาร์มมีไข่ด้วยนะนี่ 2 ใบเห็นไหมฮะ โอเค ไหนๆก็ยังสร้างไม่เสร็จแล้วก็ขึ้นไปต่อเติมหลังคาสักหน่อยนะครับ หลังคาอยู่ไหนว่า หลังคานี่ไง ปึ๊บ ปึ๊บ บ้านนี้นะ บ้านไม้ทรงไทยนะ ยกสูงด้วยเป็นไง อึบ อึบ ต่อหลังคาก่อน ต่อพื้นก่อน ไม่มีที่ยืน วางหลังคาไม่ได้ด้วย ปึ๊บ อ้าว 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 เฮ้ย ชิบหายแล้ว ติดหัว อ้าว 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 เฮ้ย เดี๋ยวพังทิ้งก่อน โอเค เรียบร้อยนะครับ หลังคาของเรา แล้วก็นี่เป็นไข่จาก part ที่แล้วนะ ที่ ผมไปเก็บไข่หินใบใหญ่มานะครับ ก็ ยังไม่ได้กดฟักไข่นะ ก็มาลุ้นกันนะ เป็นตัวอะไรนะ เป็นฟัตเลอร์นะครับ ฟัตเลอร์ คือตัวอะไรวะ ไหน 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 ไหนวะ อึ๊บ อ้าว อ้าว อึ๊บ ไหน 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 อ๋อ นี่ไง ฟัตเลอร์ นะฮะ ก็เป็นตัวขุดแร่นะครับ ช่างประดิษฐ์ แล้วก็ขนของ นี่นะ ก็ออก เอาลองมา โอ้โห น้องฟัตเลอร์ตัวเบลเลอร์เลยนะ ดูท่าวิ่ง ดูท่าวิ่ง โอเค นี่ก็เป็นไข่นะครับ ธรรมดากับไข่ย่าเนาะ เดี๋ยวก็มาลุ้นนะว่ามันจะฟักเป็นตัวอะไรนะฮะ ก็ part นี้ผมว่าจะไปจัดการเพนคิงนะครับ ก็นี่นะผมไปเปิด map มานะ ก็ไม่เป็นการเสียเวลาก็เดี๋ยว ไปเลยดีกว่า เอ๊ะ เดี๋ยวก่อน ก่อนอื่นต้องเตรียมตัวก่อนนะครับ โอเค เราเพนคิงเป็นธาตุน้ำแข็งนะผมจำไม่ผิดนะ เราก็จะเอาธาตุไฟไปสู้นะครับ โอเค เอาฟ็อกสปาร์คไปนะฮะ แล้วก็ เจ้า อาช็อกนะ เจ้าอาช็อกนี่ผมไปช่วยมาจากในกรงนะครับ ตอนระหว่างที่ผมไปฟาร์มนะ เพราะว่าถ้าไปจับเองนี่ ก็น่าจะจับยากนะ โอเค ก็ไปเลยดีกว่า เจ้าเพนคิงนี่ก็ถือว่าเป็นบอสตัวที่2ของเราเลยนะครับ โอ้โห มาถึงมันก็ต้อนรับผมในการปาน้ำแข็งใส่ผมเลยนะ นี่ไง เจออาช็อกไป แล้วผมมานั่งขุดแร่ทำไมเนี่ย เดี๋ยว นี่ผมทำหน้าไม้มาแล้ว ยิงลูกกระจอกกัน อุ้ย นี่ไง headshot ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ นี่ครับผมหลบแบบดิจิตอลนะ นี่ไง headshot เฮ้ย โหดีนะติดเสา เกือบแหก นี่ หมดแล้วลูกจ๊อกหมดแล้ว อาชอกผมก็จะตายแล้ว เจอฟ็อกสปาร์คผมเอ้ย เต็มหลัง ก็มาดี ก็มาดี หลบได้ หลบได้ ก็มาดี เพนคิง เพนคิงเหรอฮะ หลบแบบดิจิตอล โป๊ะเข้าให้ โป๊ะอีกทีแล้วเหลือ300ละ เสี่ยงเลยฮะ กับกีก้าโซเฟียนะ ระหว่างที่ จบ part แรกไปเนี่ย ผมก็ไปนั่งฟาร์มแร่มาเต็มเลยนะฮะ ก็เลย ทำกีก้าโซเฟียได้นะครับ โอเค หลังจากเพนคิงตายแล้ว แล้วเอาไงต่อดี เดี๋ยวออกไปดูก่อน ไปไหน มาดิ มาดิ เดี๋ยวผมหลบแบบดิจิตอลไง เอ้ย เอ้ย จุก่อน จุก่อน ดีนะเสาบัง เอาจริงนะ ถ้าตัวผมถึกพอแบบ พวกพาวของเรานะ ผมจะวิ่งไปบู๊กับมันเองละ ดูเลือดผมดิ 740 โอ้โห นี่ไง300ไง300ไงเต็มหน้าแล้วผมก็จุกไงผมจุกไง ผมจุกโอ้โหเต็มหลัง ผมจุกไง ก็มาดิ ก็มาดิน้อง ก็มาดิน้องโอ้โหเจ้ากวางเราโหดมากเลยนะดูเลือดแทบไม่ลดเลย เปลี่ยนบ้างเปลี่ยนบ้าง เจอไดโนเสาร์ผมเป็นอะไรเป็นไง อันนี้ก็เป็นธาตุพืชนะ ผสมมังกรนะฮะ เป็นเผ่าพันธุ์มังกรนะ นี่สะบัดหางละ500เนี่ยผมยิงเข้าหัว มาดิ ไปไหนละไปไหนละ งานนี้ผมบู๊ไงเอาสุดไง มาดิผมโดดแทงหัวแล้วผมโดดแทงมาละ โดดยิงแบบดิจิตอล เฮ้ย มาดิ มาดิ มาดิโหลดดิจิตอลฮะนี่ไงไง นี่ไง นี่ไงนี่ไง มาดิ เอ้ยติดเสา มาดิ มาดิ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  มาดินี่ล็อกหลอกล็อกหลอกครับล็อกหลอก นี่ นี่ไงเอาไม่โดน เฮ้ย เฮ้ย นี่ไงไม่โดนอีกแล้วหรือว่าโดนวะ นี่หลบได้วะ อยู่เฉยๆดิชนเป็นลิงเลย มาดิ จุกไงแล้วผมจุกไง แล้วผมจุกไงเอ้ยพลาดไปหน่อย เฮ้ย มาดิ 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 นี่ไงโดดยิงโดดยิง เอ้ยไม่โดน นี่ไงเต็มหัวเรียบร้อยฮะ เองจะสู้พี่ได้ไงวะพี่มันระดับไหนแล้วไอ้น้อง แล้วไงต่อ ขึ้นมาข้างบนเหรอ ดูสูงจัง ปึ๊บเรียบร้อยปลดล็อกแท่น teleport เนี่ยแล้วผมก็ขี่นกลงไปแบบเท่ๆต้องเอาหอกแทง เกือบไปนิดเดียวต่อ เอ๊ะอันนี้บอสนี่นา จริงๆมันคือนักล่าใช่ไหม นี่หน้าไม้เปิดเลยไม่ถึง มาเราเปลี่ยนกัน นี่ไดโนซ้ำครับนี่เข้าหัวหนึ่งดอก โนซ้ำลูกตีมันลูก เอ้ยตีมันดิ เอ็งมันยืนจ้องหน้าข้าทำไมเรา ไอ้ลูกข้างหลังอ่ะ ต้องเรียกใหม่ นี่ไงดมหนึ่งที โบเฮดช็อต เดี๋ยวว่าผมว่าจะลองจับดูนะ จะได้ปะ ไม่ได้นะ ได้200ได้ไหม โอเคเรียบร้อยนะฮะ โนซ้ำจัดการลูก หลบแบบดิจิตอลฮะ เอสนี่ดิจิตอลปะล่ะ นี่ ไอ้โหเกือบโดน นี่โดดดิจิตอล เป็นแชมป์ใช่ไหม นี่เปิดก่อนเลยมาดิมาดิ เรียบร้อยนะฮะ ไปช่วยน้องในกรงก่อนนะครับน้องโดนขัง มีเพื่อนๆเยอะด้วยนะ โอเคกินก่อนนะฮะหิวครับโหหมดหลอดเลยอาหาร เสริมจิตใจให้น้องไดโนซัมก่อนนะฮะ ไม่วิ่งเต็มร้อยครับ แบคทีเรียเต็มร้อยโอเคอาหารหมด มาละ นะครับ part นี้ก็น่าจะจบไปเพียงเท่านี้นะฮะก็เดี๋ยวไปติดตาม part หน้านะครับก็เดี๋ยวรอดูนะครับผมจะไปจับบอสตัวไหนต่อนะครับ ฝากติดตามด้วยครับสวัสดีครับ